มาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยและมาโน่โพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนตัดสินใจประกาศแต่งตั้งธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมชาติไทยในการเตรียมป้องกันแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ถึงวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทางนี้ธีราทรบุญมาทันเป็นอดีตนักเตะของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชุดแชมป์ศึกเจลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า และเพิ่งมีส่วนสำคัญในการช่วยทีมชาติไทยในการคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ หก ที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา ก่อนที่ล่าสุดจะถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมในฐานะหนึ่งในผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุด ทั้งนี้ทีมชาติไทยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องเตรียมทีม สอง นัด โดยจะเริ่มจากการเปิดบ้านพบกับเมียนมาในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะมีการเปิดบ้านพบกับไต้หวันในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วย